60 สุดยอดคำสอนของพ่อ อยากให้เพื่อนๆฟังทุกเช้าก่อนออกไปทำงานและก่อนนอน เพื่อให้ข้อคิดดีๆเหล่านี้ฝังไปในส่วนลึกของจิตใจ สร้างพลังบวก สร้างขวัญกำลังใจ นำไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง 1. ลูกจงจำไว้ว่าการไม่ต่อสู้ในบางกรณีกลับเป็นวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่กว่าการต่อสู้ อย่าเอาเป็น อย่าเอาตาย 2. ลูกจงอย่าเลือกของที่ชอบด้วยความอยากของลูก แต่จงเลือกด้วยสติปัญญาและพิจารณาถึงประโยชน์และโทษของมันเสียก่อน 3. ลูกจงอย่าโกรธคนไม่ดี ที่จริงเขาก็อยากดีเหมือนกัน แต่เขาไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นความดี อะไรคือไม่ดี 4. ลูกจะตำหนิติเตียนใคร ก็จงดูตนเองเสียก่อน อย่าให้เขาย้อนว่าเราได้ 5. ลูกจะเห็นว่าผู้ที่มีสัมมาคารวะจะพบแต่ความเจริญ การอ่อนน้อมเป็นคุณสมบัติของสุภาพบุรุษ การยกมือไหว้ผู้อื่นได้ คือการทำลายตัวกูของกูนั่นเอง 6. ลูกพ่อต้องเป็นคนแข็งแรง ไม่แข็งกระด้าง ลูกพ่อต้องเป็นคนเรียบร้อย ไม่มักง่าย ลูกพ่อต้องเป็นคนอ่อนโยน ไม่อ่อนแอ 7. ลูกของพ่อคล่องแคล่วว่องไว เป็นปัจจัยแห่งความก้าวหน้าของครอบครัว 8. เงินทองที่ลูกมี ยิ่งใช้ยิ่งหมดไป ปัญญาที่ลูกหาได้ ยิ่งใช้ยิ่งเพิ่มพูน 9. ถ้าลูกทำตัวเด่น จะถูกเขาเขม่นและสมน้ำหน้า ลูกจะพลาดท่าลงมา เพราะความอยากเด่นอยากดัง 10. ลูกจงจำไว้ว่าเงินทองเป็นของนอกกาย พ่อแม่สุขใจเมื่อพี่น้องรักกัน 11. ลูกจงอ่อนโยน ผ่อนตามอย่างฉลาดและสุขุม การพ่ายแพ้ด้วยศิลปะดีกว่าการชนะด้วยอารมณ์ 12. ความกล้าหาญต้องประกอบด้วยสติปัญญา ถ้าลูกกล้าโดยไม่มีสติปัญญา เขาเรียกว่าคนบ้าบิ่น 13. ลูกต้องทำทุกอย่างด้วยความสุจริต เมื่อสุจริตจิตผ่องใส เมื่อทุจริตจิตหมองไหม้ 14. ทรัพย์สมบัติไม่ใช่สิ่งจำเป็นที่พ่อแม่จะให้แก่ลูก แต่ความรู้และความประพฤติดีเท่านั้นที่พ่อแม่ควรมอบให้แก่ลูกอันเป็นที่รัก 15. ลูกหลีกทางให้เขา ก็คือหลีกทางให้เขาหลุดพ้นจากอันตราย ในที่สุดก็จะได้รับผลดีด้วยกันทั้งสองฝ่าย 16. ปลายทางสุดท้ายของความไม่พอคือความทุกข์ 17. ลูกจงจำไว้ว่าผู้ที่ไม่มีใครให้อภัยผู้อื่น คือผู้อ่อนแอทางจิตใจ การให้อภัยศัตรูคือการสร้างมิตร 18. ถ้าผู้อื่นหลอกเรา เรารู้ง่ายและแก้ไขได้ แต่ถ้าเราหลอกตัวลูกเอง รู้ยากแก้ไขได้ยาก 19 ลูกควรจำสิ่งที่ควรจำ ลืมสิ่งที่ควรลืม ทำสิ่งที่ควรทำ และต้องรู้ว่าสิ่งใดควรทำก่อน สิ่งใดควรทำทีหลัง 20 เมื่อลูกสังเกตดูจะพบว่าภายหลังเสียงหัวเราะจะมีน้ำตา ภายหลังเสียงน้ำตาจะเห็นแสงธรรม คือความจริงของชีวิต 21 หกล้มเพราะก้าวเดินไปข้างหน้า ยังดีกว่าลูกยืนเตะท่าอยู่กับที่ 22 ลูกจงหาความสุขกับปัจจุบัน อย่าใฝ่ฝันถึงอนาคต อย่าหมกอยู่กับอดีต จัดเป็นทุกข์ 23 โชคดีเข้าข้างผู้ที่มีความอ่อนน้อมเสมอ ถ้าลูกเป็นผู้น้อยที่อ่อนน้อมผู้ใหญ่ ใครๆก็รัก ถ้าลูกเป็นผู้ใหญ่ที่เข้าใจผู้น้อย ผู้น้อยก็จะมีความภักดี 24 ชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูคือยากำลัง ขอให้ลูกคิดอยู่เสมอว่า ถ้ามีสิ่งใดในโลกที่ผู้อื่นทำได้ ไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะทำไม่ได้ 25 ความโศกเศร้าเสียใจ มิทำให้ใครได้รับประโยชน์อะไร นอกจากทำให้ศัตรูของเราดีใจและสมน้ำหน้า 26 เมื่อพบภัยที่อยู่ข้างหน้า จงหนีเข้าหาพระดีกว่าหนีเข้าหาโจร ซึ่งโจรจะฉกฉวยโอกาสเอาจากเราเสมอ อย่างคาดไม่ถึง 27 คนเรามีความโลภทุกคน ถ้าโลภมากก็ทุกข์มาก ถ้าโลภน้อยก็ทุกข์น้อย ถ้าไม่โลภก็ไม่ทุกข์ 28 ถ้าลูกประพฤติดี ลูกก็จะพบกับคนประพฤติดี ถ้าลูกประพฤติชั่ว ลูกก็จะพบกับคนประพฤติชั่ว ขอให้ลูกเลือกคบให้ถูกต้องเถิด ลูกจะเป็นคนที่โชคดี 29 ลูกอย่ากลัวไปเลยว่าจะได้แต่งงานกับคนไม่ดี ถ้าลูกไม่สูบ ไม่ดื่ม ไม่เล่น ไม่เที่ยว ลูกจะพบกับคู่ครองที่ไม่สูบ ไม่ดื่ม ไม่เล่น ไม่เที่ยว เช่นเดียวกัน 30 ไม่ว่าคนหรือสัตว์ต้องการคำอ่อนหวาน ลูกก็เช่นกัน ควรพูดคำอ่อนหวานแก่ผู้อื่น เมื่อลูกอ่อนหวานแก่ผู้อื่น ผู้อื่นก็จะอ่อนหวานกับลูก 31 ลืมอะไรก็ลืมได้ แต่อย่าลืมตัว เสียอะไรก็เสียได้ แต่อย่าเสียคน ผิดอะไรก็ผิดได้ แต่อย่าผิดศีลธรรม 32 ลูกจงจำไว้ว่าศัตรูวันนี้อาจเป็นมิตรในวันหน้า เพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรเขารุนแรงและเกินไป 33 ลูกจงสนุกกับการใช้เงิน และพร้อมกันนั้น ลูกต้องสนุกกับการเก็บรักษาเงินด้วย และยิ่งกว่านั้น ต้องสนุกกับการหาเงินอย่างไม่เป็นทุกข์ คือหาด้วยความถูกต้อง 34 การกระทำของลูกบางครั้งยังไม่ถูกใจตนเอง แล้วจะให้คนอื่นทำให้ถูกใจเราเสมอไปได้อย่างไร คิดแค่นี้ลูกก็จะไม่โกรธคนอื่น 35 ถ้าลูกกล้าอย่างถูกต้องก็จะเป็นผู้ฉลาด ถ้าลูกกล้าอย่างบ้าบินก็จะเป็นคนโง่ ขอให้ลูกจงกล้าหาญอย่างชาญฉลาด 36 บาปและบุญทั้งปวงที่ลูกกำลังทำในขณะนี้ สักวันหนึ่งจักรวมตัวกันมาสนองแก่ลูก สิ่งที่ลูกได้รับอยู่ทุกวันนี้เป็นผลจากการกระทำของลูกทั้งสิ้น 37 ลูกจงจำไว้ว่าธรรมชาติไม่เคยให้อภัยใคร ใครทำอย่างไรต้องได้รับอย่างนั้น แต่ธรรมชาติก็ให้โอกาสทุกคนเสมอกัน แต่คนเราโดยส่วนมากไม่ค่อยยอมรับโอกาสเหล่านั้น 38 เมื่อมีปัญหาแก้ให้ถูกจุดจากพ้นทุกข์เร็ว ถ้าเป็นเช่นคุณยายแก่ๆ มองหาเข็มที่เสาไฟเพราะมีแสงสว่าง แต่หาเท่าใดก็ไม่พบ เพราะเหตุว่าแก้ปัญหาไม่ถูกจุด เข็มหายในบ้าน แล้วไปหานอกบ้าน เพียงเพราะในบ้านไม่มีแสงสว่าง น่าขันไหมล่ะ 39 ลูกจงจำไว้ว่า คนเห็นแก่เงินคบยาก คนเห็นแก่งานคบง่าย และคนเห็นแก่ผู้อื่นคบแล้วสบายใจ 40 ถ้าลูกปรารถนาให้ผู้อื่นรัก ลูกต้องทำตัวให้น่ารัก ลูกจะเป็นที่รักของผู้อื่น 41 ไม้ล้มข้ามได้ คนล้มอย่าข้าม สำคัญที่สุด ลูกอย่าข้ามตัวเอง 42 ผู้กล้าหาญคือผู้ที่สามารถบังคับตัวเองได้ ถ้าลูกจะปลูกต้นไม้ต้องบำรุงราก แต่ถ้าจะปลูกจิตใจต้องบำรุงด้วยศีลด้วยธรรม 43 ลูกเกิดเป็นคนแล้วต้องพยายามทำดีที่สุด เมื่อทำดีที่สุดแล้ว นอกนั้นแล้วแต่ฟ้าลิขิต โบราณว่าลิขิตเป็นของฟ้า คือผลของการกระทำ ชะตาเป็นของคน คือการกระทำของตัวเอง 44 ลูกควรจะยอมผิดใจกับสุภาพชน แต่อย่าผิดใจกับคนพาล จะเดือดร้อนอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง 45 การไม่ระวังการใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆ อาจทำให้เราล่มจมได้ ดังเช่นเรือมีรูรั่วเล็กๆ อาจทำให้เรือใหญ่จมได้ 46 โรคภัยทางร่างกายจะเข้ามาทางปาก ภัยพิบัติก็จะออกจากปากของเราเช่นกัน เมื่อลูกจะพูดสิ่งใดจงพิจารณาให้ดี 47 การโกรธเป็นวิสัยของปุถุชน การให้อภัยเป็นวิสัยของบัณฑิต ลูกพ่อจะเป็นบัณฑิตจึงต้องฝึกการให้อภัยด้วยความมีเมตตา เพราะเมตตาแก้ความโกรธได้ 48 การเดินทางหมื่นลี้ต้องมีก้าวแรก ยามลูกมีอำนาจจงอย่าเหลิงอำนาจ ยามลูกมีความสุขให้ระวังความทุกข์จะตามมา 49 ถ้าลูกให้เงินเพื่อนยืม ระวังจะเสียเงิน จะเสียเพื่อน จะเสียใจ เพราะฉะนั้นลูกอย่าให้เงินใครยืม ถ้ามีก็ให้เขาไปเลย 50 ถ้าลูกระแวงสงสัยใครแล้ว ลูกอย่าทำธุรกิจร่วมกัน เพราะจะมีแต่ระแวงกัน การงานไม่ราบรื่น ความทุกข์จะเข้ามาในจิตใจลูก 51 เรือที่ออกทะเลปฏิเสธคลื่นลมไม่ได้ฉันใด ชีวิตของลูกปฏิเสธอุปสรรคไม่ได้ฉันนั้น 52 ลูกสังเกตดูจักรู้ว่าผู้เป็นคนดีมักอ่อนน้อมถ่อมตน ผู้โง่เขลามักหยิ่งยโสทะนงตน คนโง่มักโอ้อวดว่าตัวฉลาด หรืออยากให้คนอื่นรู้ว่าฉลาด จึงโอ้อวดคุยเบ่งทับถมคนอื่น ส่วนคนฉลาดมักไม่อวดตัว ไม่หยิ่งยโสโอหัง และชอบประกาศความดีของผู้อื่น 53 แมลงผึ้งชอบของหอมของหวาน แมลงวันชอบของเหม็นของเน่า ถ้าลูกชอบสิ่งที่ไม่ดี คบคนไม่ดี คิดไม่ดี พูดไม่ดี ทำไม่ดี ไปสู่สถานที่ไม่ดีแล้ว ลูกก็จะเปรียบเช่นแมลงวัน ซึ่งไม่มีใครชอบ หรืออยากจะให้ความรัก แต่ถ้าลูกคิดดี พูดดี คิดดี คบคนดี และไปแต่เฉพาะที่ดี ลูกก็จะเป็นเช่นแมลงผึ้ง คนดีใครๆก็อยากคบด้วย ถ้าลูกเป็นแมลงผึ้ง ลูกก็จะได้พบกับดอกไม้ ถ้าลูกเป็นแมลงวัน ลูกก็จะได้พบกับของเน่าเหม็น คำโบราณว่าไว้ ขี้เกียจเป็นแมลงวัน ขยันเป็นแมลงผึ้ง 54 ผู้ที่รู้จักประมาณตนเป็นคนฉลาด ลูกควรใช้จ่ายตามฐานะ ลูกจะไม่ขัดสนตลอดไป 55 ถ้าลูกมีความพากเพียร และถ่อมตนแล้ว ภายใต้ท้องฟ้า ลูกของพ่อจะทำได้ทุกสิ่ง ธรรมะสอนไว้ว่า คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร 56 ถ้าลูกทำงานด้วยความรีบร้อน ร้อนรน มักทำความผิดพลาดมาให้ลูกเสมอ ลูกต้องทำด้วยความรวดเร็วแบบมีสติ จึงจะประสบความสำเร็จได้อย่างถูกต้องและราบรื่น 57 การนินทาและการว่าร้ายต่อผู้อื่นมันเจ็บปวดมากกว่ามีดที่กรีดเนื้อเขามากมายหลายเท่านักเมื่อลูกเข้าใจอย่างนี้แล้วอย่านินทาอย่าว่าร้ายผู้อื่นเพราะเมื่อเขาเจ็บปวดเพราะคำพูดของเราแล้วเขาก็สามารถทำความผิดกับเราได้เราก็เดือดร้อน 58 คนขี้เกียจมักอ้างว่ายังไม่ต้องทำเพราะเช้าไปเพราะเย็นไปเพราะร้อนไปเพราะหนาวไปเพราะฝนตกเพราะแดดออกถ้าลูกอ้างอย่างนี้จะทำอะไรก็จะไม่สำเร็จ 59 ในสมัยนี้ใครก็ชอบแต่ของดีๆแต่ไม่รู้ว่าอย่างไรถึงจะดีจึงขอเตือนว่าลูกของพ่ออย่าดีแต่คิดลูกต้องคิดแต่ดีๆลูกของพ่อจะดีแต่พูดลูกต้องพูดดีๆลูกของพ่ออย่าดีแต่ทำลูกต้องทำดีๆลูกของพ่ออย่าดีแต่จะคบคนลูกต้องเลือกคบคนที่ดีๆลูกของพ่อดีแต่จะไปลูกต้องไปดีๆลูกจงคิดดีพูดดีทำดีคบคนดีไปสู่สถานที่ดีๆ 60 ถ้าลูกละเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆกระทำผิดเพียงเล็กน้อยในปัจจุบันลูกอาจต้องเสียใจอย่างใหญ่หลวงในภายหน้าคิดกับผู้อื่นไม่ดีในวันนี้อาจดูถูกผู้อื่นคิดไม่ดีกับเราในวันหน้าทำกับผู้อื่นไม่ดีในวันนี้อาจถูกผู้อื่นกระทำต่อเราไม่ดีในวันหน้ารังแกผู้อื่นในวันนี้อาจถูกผู้อื่นรังแกในวันหน้าโกงผู้อื่นในวันนี้อาจถูกผู้อื่นโกงในวันหน้าโกหกผู้อื่นในวันนี้อาจถูกผู้อื่นโกหกในวันหน้าเหยียดหยามผู้อื่นในวันนี้อาจถูกผู้อื่นเหยียดหยามในวันหน้าโกรธผู้อื่นในวันนี้อาจถูกผู้อื่นโกรธในวันหน้าริษยาอาฆาตผู้อื่นในวันนี้อาจถูกผู้อื่นริษยาอาฆาตในวันหน้าฆ่าผู้อื่นในวันนี้อาจถูกผู้อื่นฆ่าในวันหน้าในทางตรงกันข้ามถ้าลูกรักและเมตตาผู้อื่นในวันนี้ลูกจะได้รับความรักและเมตตาในวันหน้าอย่างแน่นอน